ถ้างั้นแม่จะไปต่อแล้วนะ
ไปหายายหมีก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ on the way นะคะ ไปที่เขาค้อจ้าทริปนี้นะ เป็นทริปสามสาวระหว่างป้าปอน แม่หมี แล้วก็คริสตันนะคะ คริสตัน
ฮัลโหลคิตตัน
เอาล่ะเมื่อกี้กล้องใกล้หน้าแม่มากเลยน่ากลัว ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางไปที่รีสอร์ทนะคะ ในทริปนี้เนี่ยเราจองที่พักกันไว้สองที่ด้วยกันนะทุกคนสำหรับคืนแรกเราจะนอนกันที่เดอะพราวรีสอร์ทนะ รับรองเลยว่าคลิปนี้แม่จะรีวิวจัดเต็มนะทุกคนเดี๋ยว มารอดูเลยว่าคืนแรกวันแรกของเราจะเป็นยังไงกับเดอะพราวรีสอร์ทใช่
บรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ อ่า
ยังไงมาเที่ยวด้วยกันนะคะ
ดูกันว่าจะพรุ่งนี้จะมีหมอกไหมเนาะ
ใช่
อ่าโอเคค่ะ
ตามมา ค่ะสำหรับการเดินทางมาที่เขาค้อนะ ก็จะมุ่งหน้าไปทางขอนแก่นอำเภอชุมแพเนาะผ่านไปทางเลย ผ่านอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวทุกคน ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าฝนนะ ดังนั้นเนี่ยหมอกจะเยอะมากเป็นพิเศษ แต่ว่าการขับรถก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าถนนเนี่ยอาจจะลื่นได้เวลาฝนตกค่ะ
คนเนาะเห็นไหม
ว้าว อุ้ยนี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ลงนี่เหรอยาย
ฮะ ลงนี้ก็ได้ลงนู้นก็ได้แต่ฉันเคยลงแล้ว
อุ้ย เป็นแต่งานอยู่นะ
มัน <laughs> มันไม่ได้ย่านเธอ
มันดูสูงมากเมื่อกี้ไอ้ทางลงเมื่อกี้
ใช่ไหม ฉันก็เธอกลัวฉันก็เลยพามาทางนี้ ฉันก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าทางนี้
ฉันขอทางธรรมดา โอ้ว้า
พี่ตานถึงแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอยู่บนภูเขา
ว
อยู่บนสวรรค์
โอ
เออ้
ยอยู่บนสวรรค์เลย
วันนี้ก็ไม่มีใครมีแต่เรา เก๋ไก๋
คนถึงแล้วค่ะ อันนี้ก็คือวิว วิวตรงลานจอดรถส่วนตัวของห้องเราเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องกันดีกว่า นี่ห้องนอนนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ้านที่ มีติดกันสองห้องนะทุกคนอย่างนี้เลย เดี๋ยวให้ดู นี่ ก็คือจะเป็นห้อง สองห้องแล้วก็มีระเบียงร่วมกันตรงนี้ อ่า อันนี้คืนเท่าไหร่นะคะ วันธรรมดา
เออ เออห้าพัน
พิเศษให้อยู่สี่พันเท่าไหร่นะห้าพัน
เออถ้าราคาปกติอาจารย์ห้าพันแปด
อะไรเนี่ย
ประมาณนี้แหละ
ห้าพันแปดเพราะว่าพี่ปอนเป็นลูกค้าเก่า
เราเข้าไปดูใน เราเข้าไปดูในในเพจ
ได้ดูได้ในเพจนะ เดี๋ยวแม่จะทิ้งลิงก์เพจเอาไว้ให้นะจ๊ะ
อยู่ที่หกพันสี่
เออหกพันหรือเท่าไหร่ฉันจำไม่ได้
หกพัน
ห้าพันแปดแล้วก็
นี่
อันนี้ก็จะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ได้ลดสามร้อย
นี่ทุกคนอันนี้คือวิวที่แบบเราเห็นได้จากปลายเตียงของเราเลยนะ มันสุดยอดมากเลยใช่ไหมคิตตัน หนูระวังตกนะคะ โอ้สุดยอดเลย คิตตัน สำหรับห้องพักเนี่ยในส่วนของห้องน้ำเขาก็จะมีแยกโซนแห้งโซนเปียกให้เรียบร้อยเลยนะคะทุกคน แล้วก็นี่นะสามารถดูวิวได้ด้วย น้ำไหลแรงดีนะคะ เยี่ยมมากๆเลยจ้าแล้วก็ห้องด้านข้างนะ จะเหมือนห้องแต่งตัวแหละ ก็จะมีตู้เย็นอยู่นะ มีที่แขวนเสื้อผ้านู่นนี่นั่นค่ะ
ที่ตรงนั้นมีช้างด้วย
ไหนช้าง อ๋อ มีตุ๊กตาช้าง
ใหญ่
ทุกคนดูสิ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 มันสวยขนาดไหนกับวิวหมูกระทะของดิฉัน พี่ตัน ปะปอน ดูสิ ค่ะมารีวิวอาหารเนาะนี้ส้มตำกับปลากระพงทอดน้ำปลาเราซื้อมาจากร้านที่อยู่อ่าใกล้ๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ สี่ร้อยกว่าบาทเนาะไม่รู้ว่าอย่างละเท่าไหร่พี่ปอนใช่ไหมปลาตัวเท่าไหร่จ๊ะ
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ปลาสามร้อยห้าสิบเนาะแล้วก็ส้มตำสั่งเป็นต้มตำไทยใส่ปูนะเพราะว่าเอาจริงๆปลาร้าแถวนี้ไม่ได้
ต้องสั่งอะไรแบบ
มันมันไม่เหมือนปลาร้าแถวกาฬสินธุ์กินแล้วไม่ถูกปาก
ใช่ใช่ต้อง ต้องสั่งอะไรไทยๆหน่อย
ใช่อ่ะอันนี้ก็จะเป็นหมูที่มากับชุดหมูกระทะนะคะ
อืม ได้คือแบบว่า
นี่หมูเยอะนี่มีทั้งหมูหมักหมูสไลด์ คน
นี่ค่ะ
มีสามชั้นด้วย
ได้เยอะอยู่นะฉันว่า
เยอะเยอะเยอะ
แล้วก็มีผักมีอะไรเออ
คุ้มมากใช่แล้วก็มีชุดผักนะคะ
เออ
นี่ส่วนพันท้ายเราซื้อมาจากเซเว่นนะไม่เกี่ยว <laughs> แล้วดูวิวดูวิวปะปอน ดีชาฉันเลย ขอไปกินก่อนนะทุกคน
ส้มตำเป็นไงอ่ะเอ้า เออ
เอาอะไรมาให้แม่คะ
เข้าไปเช็คอินก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
โอ้นุ่ม
<laughs> ทุกคน เป็นแก้วหน่อยค่ะ อ่ะ Happy
เดี๋ยวเดี๋ยว จ้าหมูมาก
<laughs> ถ้าลมไม่วิ่ง ก้อนนั้นนะพัดมาพัดมา Good morning จ้าทุกคน อันนี้คือวิวตอนเช้าเนาะที่เห็นจากระเบียง วันนี้มันมีลมนิดหน่อยทะเลหมอกก็เลยไม่ได้พัดมาที่ระเบียงของเราแต่ว่า ตรงนี้ก็ หมอกเยอะนะ สวย ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินจากห้องพักแล้วก็ ไปกินข้าวเช้ากันด้วยกันนะคะตามมาค่ะ
สำหรับห้องอาหารเนี่ยก็จะมีทั้งด้านในด้านนอกสามารถเลือกนั่งได้ตามใจชอบเลยค่ะ ส่วนอาหารเนี่ยก็จะมีพวกขนมปังชากาแฟไว้ให้บริการนะคะ แล้วเขาก็จะจัดเสิร์ฟเป็นพวก American breakfast ข้าวต้มอย่างเงี้ยค่ะ ให้ตามจำนวนคนเลย วิวข้างนอกเนี่ยสวยสุดยอดมากนั่งกินข้าวตอนเช้า ฟินสุดๆไปเลยค่ะ อยากให้เห็นวิวนะดูสิ
ทานอะไรอยู่จ๊ะ ทานอะไรอยู่จ๊ะ
โกโก้
อ่ะ
อืม แม่คะว่าหนูชอบหิมะตัวไหนมากที่สุด
น่าจะตัวนี้นะ
ตัวนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันมีโลก
โอเค
เหมือนหนูกินกาแฟโกโก้
ระวังหงายหลังนะ กล้าแกว่งเปล่า
กล้าแกว่ง
กล้าแกว่งไหมจ๊ะ
กล้าค่ะ กล้าค่ะ
<laughs>
กล้าอยู่แล้ว กล้าอยู่แล้ว อย่าให้รองเท้าลงเด้อ
เด้อ
ทุกคนเห็นอะไรไหมเอ่ย หมอกลงจ้าเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะ ที่แม่ได้ใกล้ชิดกับหมอกขนาดนี้ มีความรู้สึกว่ามันสวยมากแล้วก็ตื่นเต้นสุดๆไปเลย แบบเหมือนเราเนี่ยสามารถจะจับหมอกเข้าปากได้เลยนะ ตื่นเต้นมากค่ะ คริสตัลก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เสียดายที่ไม่ได้เห็นที่ระเบียงแต่ก็ยังได้เห็นบนถนนเนอะ
พอขับรถลูก
ค่ะ
หายไปเลย
วันนี้นะคะก็จบไปแล้วสำหรับคืนแรกที่ เดอะพราว รีสอร์ทนะ อยากบอกว่าประทับใจกับวิวที่
ประทับใจมาก
เดอะพราวมาก ใช่ก็คือ
ทั้งห้องแล้วก็วิวเนาะ
ใช่พี่ปอน
โอ
โอเคเลยแหละ
พี่ป้อนการันตีแม่หมีการันตีเลยวิวที่นั่นยืนหนึ่ง
ใช่ค่ะแนะนำเลยแนะน
แล้วหนูอ่ะแล้วหนูการันตีไหม
จริงๆ <laughs> การันตีด้วยค่ะ ถึงวันนี้ลมมันจะพัดหมอกไป
ทิศอื่น ไม่ไหลเข้ามาที่ห้องเราก็ตาม แต่ว่ามองจากระเบียงไปคือมันสวยมันวิวคือมันไม่มีวิวมันดีใช่
วิวดีวิวได้
มันไม่มีอะไรบดบังสายตาเลยนะทุกคนดังนั้นก็
แนะนำเลย
แนะนำนะคะ The Proud the best
หนึ่งในสิบเลยแหละเดี๋ยวพาวเนี้ยหนึ่งในสิบเลยแหละ
ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปกับที่พักที่ที่สองของทริปนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย